เธอคือชีวิตคือลมหายใจ
ถ้าเลิกกับฉันไปก็ไม่มีใครเอาเธอหรอกเพราะว่าเธอเนี่ยมีลูกแล้ว
สาววัย 19 โดนสามีหนุ่มชาวต่างชาติหอบเงินหนีกว่า 8 ล้านบาท
คือสามีเนี่ยได้ทำการโอนเงินออกไปจนหมดบัญชีบริษัทเหลือให้เรา 5,000 บาท
เรื่องราวของเฟิร์สแม่ค้าออนไลน์เจ้าของแบรนด์ดังที่ตอนนี้ต้องออกมาทวงความยุติธรรมให้กับตนเองหลังถูกสามีโอนเงินจากบัญชีของบริษัทเข้าบัญชีตัวเองและหญิงปริศนาก่อนจะบินหนีกลับประเทศบ้านเกิดเหลือเงินติดบัญชีให้เธอและลูกน้อยเพียงแค่ 5,000 บาทโชคดีที่เฟิร์สไหวตัวทันและอายัดบัญชีเอาไว้ได้โดยเฟิร์สก็พยายามติดต่อขอเคลียร์กับสามีเพื่อให้เขากลับมาเจรจาแต่ฝ่ายนั้นกลับดูแคลนหาว่าเธอเป็นผู้หญิงมีตำหนิ
ผู้หญิงที่มีลูกกับผู้ชายไม่มีคนไหนสนใจ ถ้าเกิดเขาเข้ามาเขาก็จะมาแค่เรื่องอย่างว่าแค่นั้นสิ่งที่เขาพูด
ถึงกระนั้นเฟิร์สก็ยังแมนมากบอกหากได้เงินคืนก็จะแบ่งให้สามีฝรั่ง1 ล้านบาทเพราะในตอนที่รักกันอยู่เขาก็ช่วยเฟิร์สทำงานทุกอย่างและเขาก็ยังเป็นพ่อของลูกเธอ
ถ้าเกิดว่าเราได้เงินคืนแล้วอะไรยังไงมาเคลียร์กันตกลงเฟิร์สยินดีที่จะให้เขาล้านหนึ่งเลย
ย้อนกลับไปสมัยในตอนที่รักกันบอกได้เลยว่าหลายๆคนต้องอิจฉาเฟิร์สแน่ๆเพราะจอนสามีของเธอดูเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรัก
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่
พวกเขามีอายุห่างกัน 17 ปีแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆหวานหยดจอน take care ดูแลเฟิร์สดีมากยิ่งตอนที่ตั้งท้องเขาก็คอยเคียงข้างตลอดนับวันรอที่จะได้เห็นหน้าลูกน้อย
I love you, baby, and if it's quite
ซึ่งน้องฮันน่าหน้าเหมือนคุณพ่อมากเหมือนทุกตรงเลยจริงๆเป็น baby ที่น่ารักผิวขาวอมชมพูผมสีทองคิ้วสีทองโมเมนต์พ่อเลี้ยงลูกดูแล้วอบอุ่นหัวใจไปอีกเขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งพ่อเป็นทุกอย่างให้เฟิร์สได้หมดจนไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
Heart beats fast.
เรียกได้ว่าเรื่องราวของเฟิร์สเป็นอุทาหรณ์สอนใจใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ไว้ใจใคร 100% ไม่ได้จริงๆขนาดคนที่นอนอยู่ด้วยกันคิดว่าฝากชีวิตเอาไว้ได้แล้วสุดท้ายก็ดันเลือกเงินมากกว่าครอบครัว
เขาเราไว้ใจเขา100% เลยยิ่งมีลูกด้วยกันอ่ะเขาอ่ะอยู่กับเฟิร์สเขาทำงานแบบแทนไม้แทนมือเฟิร์สได้เลยนะทำให้เฟิร์สหายเหนื่อยได้หลายอย่างแค่มีจอน
อืมใช่ก็เขา ใช่ค่ะ อืม อืม
เฟิร์สก็เลยไว้ใจเขาทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกยักยอกเงินทุกครั้งเธอก็ผ่านมาได้ด้วยกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างเช่นเดียวกับครั้งนี้ที่เธอจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้เงินคืนและอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญในชีวิตก็คือลูกสาว และวันหนึ่งน้องฮันน่าจะต้องภาคภูมิใจในตัวคุณแม่ที่สู้ชีวิตหาสร้างทุกอย่างมาด้วย2มือเฟิร์สเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 13 มีบ้านและรถคันแรกในตอนอายุ 16 ปีปัจจุบันเธอมีคฤหาสน์หลังใหญ่และรถหรูทุกอย่างซื้อด้วยเงินสดที่หามาด้วยตัวเองไม่ใช่เงินของสามีเก่งจนต้องขอปรบมือให้รัวๆและขอให้เธอผ่านเรื่องราวต่างๆไปให้ได้